โอ้ยหนัก อันนี้น้ำยาฆ่าเชื้อขนาด 5 ลิตรนะครับผมก็ใช้สำหรับ ฆ่าเชื้อใน เกี่ยวกับ ปศุสัตว์นะครับ การเลี้ยงสัตว์นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือนะครับถ้วยชามกะละมังคุถังนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์นะครับผมอันนี้ ล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อได้นะครับทำความสะอาดฆ่าเชื้อ พื้นโรงเรือนนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับผม ก็จะป้องกันนะครับ การติดเชื้อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อ ทำให้สัตว์ท้องเสียนะครับทำให้ เปลือกไข่บาง กับเชื้อไวรัสบางตัวนะครับผมถ้าเป็นไก่ไข่นะครับผม ก็สามารถใช้ได้นะครับทำความสะอาด ขนาด 5 ลิตรนะครับ ก็ มีบริการจัดส่งนะครับผม1ลังจะมีอยู่ 4 แกลลอนแบบนี้เลยนะครับ 20 ลิตรนะครับผม ราคาพิเศษแต่ถ้าเป็นปลีกทั่วไปก็ 1 แกลลอนก็สามารถจัดส่งได้ มีบริการเก็บปลายทางด้วยครับผมครับ ขอบคุณครับ